แต้มแต่แต้มแต้มแต่
เอา cobblestone นะ
ฮะ เฮ้ย
cobblestone
อะไรนะ
cobblestone
cobblestone อ่ะเอาไป แป๊บนึงเดี๋ยวขุดให้ก่อน
ขุดให้มันสวยๆเลยเรียบเนียน
เรียบเนียนต้องห่วงขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าสร้างสระว่ายน้ำให้ว่ายจะได้ว่ายห่างกัน
มันมีดินด้วย มีดินเดี๋ยวไม่สวยค่อยปรับโอ้เหล็ก
เฮ้ยเหล็ก
ได้
ตึมตึม ถ้าทำแบบพี่รูบี้ได้ก็ดี
ขอให้ปรับหนังบ้า
ไม่สนหรอกเหล็ก เหล็กอย่างเดียวไม่สนอะไรหรอก นี่อุดด้วยนะ
ขอมาดิ
นะครับวันนี้เราจะมาลงถ้ำกันนะฮะ
ดู
โอ้
เอา cobblestone 5 อัน
ไป cobblestone คุณก็รีบขุดสิครับ เร็วๆครับจะลงถ้ำไหมครับเนี่ย บอกแต่คนอื่นเราต้องเตรียมพร้อมละ
ไม่ขุดเหล็กว่ะ
ลงถ้ำลงถ้ำ
มันไม่ขุดเหล็ก
เฮ้ยเปลืองแต่เอาไปเถอะ
ทำดิขี้เกียจทำ
นี่ก็ทำดิไม่ใช่เรื่องเปล่า
ทำให้
ให้อะไร
ไม่มีไม้
ไม้เหรอเอาไปหนึ่งสองอัน เฮ้ยเผื่อกดอีก อุ้ย เอาไปหนึ่งเอาไปสองอัน กดยิกเลยอ่ะ อ้าวเกินอันนึงกำได้เรา20อยู่22โอเค
โดน แล้วทำนี่ทำเอาทอสไปเองเอ้ยเอาโกโก้ มันเอาไปแล้วใช่ไหม
cobblestone มันไม่จำเป็นครับปะ จัดของก่อน ถ้าเล่น Minecraft มันก็ต้องรอบคอบ ดาบ
มันจะปรับทางเข้าบ้านนะ
มีด ขวานไม้ตรงนี้เป็นที่ขุดตอนนี้ยังไม่มีใช้ก็ช่างมันก่อนโอเค โอเค อะไรเลย
จะลงรูเหรอ
จะลงเลยรู้อ่ะ อู้ทำไมต้องทำเสียงอู้ด้วยล่ะ
โอ้
ขอเล็กหน่อยละครับ
มาเลยสิ
เดี๋ยวตามไป จะลงถ้ำมันก็ต้องเตรียมพร้อม มาถึงก็มีเหล็กปะ เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะไอ้ตรง นี้กับอันนี้สอนนิดหน่อยสอนนิด
ทำไมมันต้องใช้ LIVY ด้วย
อะ
ช่างเถอะต่อ
มันไม่ผิดนี่ skin ส่วนตัว skin ใช้มานานแล้ว โอ้ลี่ก็แอดมินเหมือนกัน
ต่อตัดคลิปตั
ลงมาดิ
ดคลิป
ตัดตั้งตัดทำโอ้ยชี อ้า
ปักทอสด้วย
อ้า อ้า บึ้ม อะไรครับเป็นไร
ปักทอส
อุ้ยหลอนอะ ลงมาสิครับ
ไม่วาง
โอ้ทำไมต้องลงแบบรอบคอบ
เออ
ทำทางขึ้นด้วยนะฮะ
เอาไม้ขอไม้มา
ไม่มีต้น เนี่ยมีแค่เนี้ย
ไม้โอ้
นิดเดียว
เนี่ยจน
จน ปรับสวยงามดีไหมเนี่ยเว้ยแหลก ปรับ โอเค เอ้ยต้องเพิ่มดิ
โอ้ยกดผิดเอามา
40
เอามา
เฮ้ย Herobrine เหรอ
เอามา
เอาอะไรครับ
เมื่อกี้ไม้กูตัว
ไม่มี
เอามานี่
จริงๆไม่มีลองเปิดใน
มา
Inventory ดู
ไม่มี
อะไรไม่มี
เอาไม้มา ไม้อาดเอา
ไม่มีไหม
ไม้อาดเอามา
มีแค่เนี้ย อะไรจะทุบทำไมก็อยู่ด้านหลังไง
ไม้อาด โอเคมา
นี่ไงไม้เห็นไหมเนี่ยเห็นเป็นปลวกไง
ใช่
เนี่ยจะมาทดลองกันนี่ที่ขุดหินนะกับที่ขุดเหล็ก มันจะมีความเร็วแตกต่างกันนะฮะ นะครับ แล้วครับ ไม่ใช่ตุ๊ด นี่เราต้องสำรวจให้หมด เราต้องจำทางขึ้นนี้ไว้นี่คือความ นี่
หนึ่งพอสำคัญมาก
เราต้องทำ
ตัว มาเดี๋ยว
มันจะยากเลยเนี่ยรวยรวยรวยเนี่ย
โอ้
เฮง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 เนี่ย
โอ้ปากก่อน
เฮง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 เนี่ย
พอแล้ว
ใครยิงใครยิง
เกินไป
กล้ายิงเหรอ รู้จักน้อยไปแล้วนะ เจ้า Herobrine ใส่ skin Herobrine ทีลงถ้ำกับเพื่อนดีหลอนเลย
โอ้
อะไรครับ
น่ากลัวจัง
ตรงนี้ไม่มีอะไรเราก็ต้องปักช็อต
มีแต่ชาโคเต็มเลย
มันยังไม่แบบมันยังวายอะไรอยู่เนี่ยวาย40อยู่ ไม่ใช่ชา
มัน กี่ลายทอด
ปิ้ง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  แหวเฮ้ยเจอถ้ำครับ
ไหนไหน
ตรงที่ผมขุด
นั่นที่อยู่มันไม่ใช่ถ้ำ
ก็เจอถ้ำไงครับ
ฝากก่อน เดี๋ยว
ปักอะไร เสียวอะไรไม่ต้องกลัว เราจะรวยขึ้นไป เราจะเป็นเศรษฐีกลับไปเข้าใจ นี่เห็นอะไรเขียวๆนั่นตรงนั้นไหม
น่ากลัวเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ ต้องหันหลังไปดิ
ซอมบี้เหรอ โอ้
โอ้ตาถั่ว
เราไม่มีดาบ
นี่หันหลังดิ หันหลังแล้วเดินไป
เงา
เดินไปดิ
โอ้ยไม่มีดาบ
ฟันรจาเฮ้ยไฟบอลไฟบอลเอาไฟบอลมา no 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 จ้าจ้า โอ้ทำไมต้องอินขนาดนี้ไปไปไป อุ้ยอุ้ย
โอ้น่ากลัวจัง
อุ้ยหลุดเหล็ก ปอก อุ้ยเราต้องหาทองหรือหาเพชรขึ้นไปให้ได้ เฮ้ยอย่าทิ้งนี่มันน่ากลัว
ทิ้งปักรถ
เจอฮิโรบายหันหลังที่จบอะ
เอ้ยเจอซอมบี้ได้ยินเสียง
กลัวอะไรเนี่ยดูดูถือดาบมา
ไม่มีบาป
อ้าตุ๊ด
เอาดามา
เอ้ยเจอรีวินมั้ง ผมไม่มีดาบ มีแค่ดาบส่วนตัว
คุณอยู่ไหน
ผมนำหน้าคุณมาแล้วครับ นี่ครับผมเจอทำแบบเลวีนอะ
ไม่ช่างเบย
พวกเราเจอเลวีนพวกเรารวยแน่
อะไรเนี่ย
แต่ถ้า เลวีนไงไม่รู้จักเหรอทางแยกอะ ฮึบขอไม่ตก เสียแล้วเอื้อ
ตกลงไปนี่รู้เลย
ไม่รู้เลยอะ แต่เนี้ย เลยไม่พิมพ์ดีกว่า เฮ้ย
เดี๋ยว นั่นน้ำเห็นไหมนะ
ไหน
ข้างล่าง
เฮ้ย creeper นี่ day 1แล้วนะบอกด้วย ตอนนี้แอดมิน NU มาดิกลัวอะไรกลัวอย่างเดียว skeleton ยิงตก
ตกลงไปนี่ตาย
ไม่ตายใครจะไปได้
โอ้เห็นเราเห็นปลาสไลเดอร์
อยากกินเหรอ
ลองตก มันอยู่
ระวังนะระวัง ถอดผมอย่าหนีกันไป ถอดแม่งทิ้ง เจ้าของสัตว์เลี้ยงก็ดี
มันมาละมันตายละไม่น่า
โอ้เลวินยาวมากอ่ะ นี่
นี่ทางขึ้น
ต้องมีคนถาม เดี๋ยวบอกก่อนเลวินก็คือ อะไรวะ ทางแยกเอ้ยไม่ใช่ คือถ้ำใหญ่ๆถ้ำหนึ่งก็ไม่ใช่ละ นี่มาช่วยต่อหินดิอย่าอู้
ไม่มี
ก็คูณสิ
กำลังทำ
อู้เสียท็อตไปอีกแล้ว ประเด็นที่ต่อมาตรงนี้ก็คือเหล็ก เจอเลวินในถ้ำแบบนี้เนี่ยนะ โอ้ แหลกแหลกแหลก อุ้ย อุ้ยเฮ้ยฮิโร่บะ ไม่มี
เพลงนะคะ
ตกใจไง
อย่างนี้ถาม
ดูคลิปคนอื่นมาแล้วตกใจไง เจอทีเลิกเล่นมาครับปีหนึ่งอ่ะ
เออ
มันไม่เวอร์มันน่ากลัว มันไม่น่ากลัวเพราะอะไรมันน่ากลัวเพราะตาขาวเนี่ยแหละ
เฮ้ยเสียตก จริงๆเนี่ย
เนี่ยหน้าตกเลยดูเดินแบบพิ้วเลยดูดิ
หยุด เดี๋ยวมันเดินสั่น
มือสั่น แล้วคุณก็ปรับเดิน
เนี่ยเราปักผิดแต่ว่าเราตู้โซน เออปักแล้ว
ครับ ปะ คนละทางไหม ทางโอ้ย โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
สำรวจ
นี่น่าจะเป็นคนอัดนะแรมต้อง4 จิก มา <coughs> มา เปิดเพลงดิ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
นี่วายอะไรเนี่ยไม่มีเลยเลยปึ้งทอด นี่เรา แต่งชุดอะไรเนี่ยแต่งชุดอะไรมาเล่น Minecraft เนี่ยอันนี้คือเปลี่ยน skin แล้วนะฮะแค่เปลี่ยนตรงเสื้อโอเค นี่แค่เสื้อเปลี่ยนตรงนี้ไม่เปลี่ยน
ไปไหน
ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ไม่เปลี่ยนออกมาดิ
ฮะ
ออกมา
ออกทำไม
อู้มือเหล็ก
กลับเหรอ
ออกมันตัน
เอาเหรอ
ระหว่างที่ออกก็คุณหินรอ จริงหินนี่มันต้องล้นบ้านนะถ้าเล่นในเซิร์ฟอะ เป็นป่ะถ้าเล่นในเซิร์ฟ
ตรงนั้นมีอีกรูเหมือนด้านล่างเห็นปะ
ไม่เห็น
นี่
บอกชื่อก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนเนี่ย
นี่นะใช่รูไหม
ไหน
อยู่ฝั่งนู้น
ลงไปสิถ้าอยากรู้อะ
เสียมอง
อะไร ไม่ต้องเสียวเลย ตกก็จบอะตกทีจนอะ รี่ตอนนี้
โอ้เห็นลาวาตรงนู้น
<gasps> เราว่า
ไม่ใช่เมื่อกี้แมปไม่โหลด
อู้
กูสว่างไว้ทั่วแล้วเราต้องเห็น ทันปะเนี่ย
ไม่ตันไม่ตันต่อเลยครับ
มันแคบอ่ะ
โอ้ พระเจ้าจอ มันใหญ่มาก
เหล็กค่ะ
นี่
ไป
พระเจ้าชื่อว่า
คือทำไม
ฮะ
ว่า
พระเจ้าชื่อว่าอะไร
อะไร
พระเจ้าชื่อว่าจอร์จ
ใช่
ใช่ก็พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย มุกมันหาไหม <laughs> ใช่ละ โอ้ยชิต รายการเรา เร็ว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 ต้องมีสาระ สาระมีอยู่ โอ้ลี่มันจะขึ้นอยู่แล้วเนี่ยเรามาไหนกันเนี่ย
ไม่ทางออกอ่ะ โอ้ลาวา ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ถูกไหมตัวละครเบา สั่นหน้าสั่นอู้ไม่ขุดโคกันเลยเดินผ่านตลอด เฮ้ยลี่อย่าเมินโคดิมันสำคัญนะ
เออลาวาใช่ไหม
อย่าอูด
แต่ทางไปด้านหน้าทางไปชุดนั้นอ่ะมีลาวาเพียบ
ไม่กลัวครับ
โอ้มีแต่น้ำครับ
โอ้ยจะผสมเลย
ลาวาเหรอ
อุดไว้ก่อนเลยไปสำรวจเลวินแถวนี้น่าจะไม่มีอะไร พอไม่น่าจะมีอะไรพอเข้าไปดูมีเพชรถุยเฮ้ย
ประมาณนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่มีทาง
เฮ้ย
มีทางละ ก็อ๋อตกใจหมดว่าอะไร
ลาพิษ เก็บไปที่คุณแล้วกัน ถ้าคุณตายก็โทษคุณนะ
นี่ มีรูหนึ่ง
แป๊บนึงครับคุณเลยก่อน ไหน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 
นู่น
มันก็รู้เดียวกันอ่ะ
รูเดิมเหรอ
ไป
เฮ้ยทำอะไรเห็นไหมเนี่ย
นอกเรื่องนอกเรื่อง แล้วดิลง
รูเดิมเหรอล่ะ
มันก็วนอยู่อย่างนั้นแหละ
เอาเหรอตรงเรา
มันกลางหมู่บ้านเราอ่ะ เฮ้ยลี่อยากลงเปล่าอยากบินเปล่า เชื่อดิลงหลุมนี้เลยได้แบบหลับฝันดี
เออ
ลงไปดิ
แค่ลงจริงเหรอ
ลงไปเลยถ้าตาย
ไม่ได้พูดจริง
นี่ก็โทษลี่อ่ะทอง
ทำไมรูมันเป็นรูรูวะ
ลี่มาเจอทำอีกอะอุ้ย Enderman
เสียว จริงปะ
อุ้ยลี่ขึ้นเร็วดิร้อน
แต่
ปักไฟฟึบอุ้ยเมื่อกี้เจออะไรอะเอามาด้อนเหรอ นี่เราอยู่อู้
ขึ้นไปวะเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ขึ้นมาสิครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ว่า เท่ากับ24นะ y เท่ากับ24นี่ y ดูตรงนี้นะตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวจะวงเล็บไว้ให้
เดี๋ยวเป็นเบอร์
กดถ่ายรูปเฉยเลย ไม่ใช่กดถ่ายรูปหรือที่ระบายอยู่ตรงหน้านะ เฮ้ยถ้ามันมีจริงอ่ะ วิลลี่ลงแมวเหล็กดีปะหลอน กลัวอะไรเนี่ยมันรีมูฟออกไปแล้วไอ้หน้าขาวไอ้ตาขาวมันรีมูฟไปแล้วกลัวอะไร
เดี๋ยวดู
จะหลอนเนี่ย เนี่ยข้าลงมาเลยรีบลงมาเลย อู้ลาวาเยอะมากแหลกแหลก เฮ้ยลี่จะตกลาวาแล้ว
ไม่เชื่อ
เออปาดลี่
ไม่
ของทั้งหมดที่มี
โอ้ยตายเหรอ
บอกว่าจะตกลาวาแล้วผมไม่เชื่อก็ตก
เฮ้ยทอง
นี่ครับ
อะไรเสกของทองกลับคืน
ถุยอย่าเพิ่งเสกอย่าเพิ่งคิดถึงทองเลย นั่นแหละหลุดเลย หลุดเลยหลุดเบอร์หลุดแล้วยังไม่หลุด ที่นี่ที่ไหนอย่าตรงนี้ไม่ต้อง
ที่เดิมที่มี
เกิดที่ไหนเนี่ยโอ้อันนี้คือเมืองนะอย่าไปสนใจ CP โอ้ของหายกลัวเลย แค่ของหายหาใหม่ได้แต่เหล็กอะดิ
โอ้โอ้โอ้เปิดตกใจหมดเลย
อย่าครับอย่าครับอย่าเพิ่งตาย
เอ้ยลาวา น่ากลัวจังเลย
ผมทีพี่ไปหาคุณแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ ของหายหมดเลย
เกิดความผิดพลาด
เฮ้ยของยังไม่หมด
เฮ้ย
โอ้ของ ยังเหลือให้อีกนะ
น่ากลัวเลยนะเราทำไง
โอ้ลี่ ยังอุตส่าห์เหลือให้อ่ะ
บอด เหรอ
ใจดีมากอ่ะใจดีโคตรๆอ่ะ
เหลืออะไร
เหลือหินได้4 อันอ่ะ
อะไรเสกของคุณ
โอ้ ไม่เสกครับไม่เสก
อะไรคะ
ไม่เราจะเป็นคนดีลิลลี่เร็วๆ โฮมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย อยู่ไปทำไมเราลืมโฮมหรือเปล่า
โอ้ยคุณเหล็กตั้งเยอะเสียดาย
เด็กตั้งเยอะอ่ะ โอ้ขอจบ part 2ไปตอนเนี้ยขอจบ
พี่มีสอง
part นี้ก่อนแล้วกัน
ของพี่มีอยู่สองอัน
ขอจบ part นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว
ที่พี่ปลูกเอง
part หน้าเราจะมาเฮ้ยมาแล้ว
มันเกิดขึ้น
จบแบบเกรียนๆโอเคครับเดี๋ยวจบนะ ถามว่าทำไมจบอ่ะ ของหายเดี๋ยวไปคุณมา
ว้าย ตายละ
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาอีกที่สำหรับตอนที่ขึ้นไปได้แล้ว คือขอขึ้นไปด้านบนก่อนจะไปค้าของโอเค ลิลลี่ไม่โอเคอ่ะ
ไม่
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาที